พี่ครับถ้าผมอยากเป็นสัสดีเนี่ยผมต้องทำไงครับคำถามของน้องสะดุดยอดหญ้าเนี่ยดีมากนะครับ เพราะน้องกำลังสนใจหนึ่งในสายงานที่เงินดีที่สุดในสายทหารนะครับขั้นแรกเนี่ยหน่วยรอดอของกองทัพบกเนี่ยกำลังรับสมัครสัสดีอยู่พอดีเลยนะครับข้อแรกเนี่ยน้องต้องอายุไม่เกิน สามสิบห้า แล้วก็เป็นทหารชั้นประทวนเนี่ยที่ยศไม่เกินสิบเอกนะครับแล้วก็เป็นผู้บังคับกองพันหรือเทียบเท่าขึ้นไปนะครับความประพฤติดีไม่มีหนี้สินแล้วก็ย้ายเข้ามาประจำที่สายงานสัสดีได้นะครับแล้วก็ร่างกายแข็งแรง ไม่อยู่ระหว่างสั่งพักราชการ หรือไม่ทำผิดอยู่ระหว่างสอบสวนนะครับแล้วต้องไม่ถูกลงทัณฑ์ทางวินัยนะครับ หรือถูกงดบำเหน็จในปีที่สอบคัดเลือกถ้าเข้าเงื่อนไขเนี่ยน้องต้องสอบเข้านะครับไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ได้ และสุดท้ายเนี่ยขอให้น้องสะดุดยอดหญ้าเนี่ย รวยจากการเป็นสัสดีนะครับ